พี่ๆขาวันนี้จะพามาเบิกเนตรรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในรุ่นตอนนี้ และก็เป็นพระเอกในรุ่นตลอดกาลตัวท็อปสุดของเครื่อง 2.0 bi-turbo แล้วนะคะ วันนี้ยกให้เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ นั่นคือ EVEREST WILDTRAK ค่ะทุกคน detail ตัวรถคันนี้แอนต้องบอกว่ามีเยอะมากๆ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะแอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปเพิ่มเติมต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาดรถแต่งสวยๆ ชุดแต่งหล่อๆนะคะ จากแอนอย่าลืมกดกระดิ่ง เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยไปค่ะ ไม่ช้าไปชมกัน วันนี้แอนเลือกนำ EVEREST WILDTRAK นะคะพระเอกสุดท็อปสุดในรุ่นแล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่นับตัว 3.0 นะ วันนี้ใช้เป็นงาน wrap สติกเกอร์ให้นะคะ ทั้งคันเลย สติกเกอร์ที่แอน wrap เนี่ยเป็นสติกเกอร์เกรดเพชรค่ะ มีข้อดีก็คือเขาสามารถฮิวตัวเองได้เวลาที่ลูกค้า ขับใช้งานไปแล้วมีรอยขนแมว มีรอยขีดข่วนนะ เขาสามารถฮิวตัวเองได้ กลับมาฉ่ำเงาเหมือนเดิมได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าจอดรถตากแดดเท่านั้นดูแลรักษาง่ายมากๆ อายุการใช้งานก็ยาวนานมากๆด้วยนะคะ วันนี้แอนได้จัดทรงให้ ตัวรถจะมีอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากด้านหน้าเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าฟอร์ดให้นะคะทุกคน ชุดชิ้นงานคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา เพื่ออยากให้ตัวรถคันนี้ดูออกมาสปอร์ตมากที่สุดนะคะ แบบนี้เลย และยังมีไฟ LED T-bar ให้ลำแสงสีขาวบนตัวกระจังหน้าให้ด้วย รวมถึงตัวกล้องเดิมโรงงานจากกระจังหน้าเดิม ย้ายมาติดตั้งที่ชุดกระจังหน้าใหม่ให้ test ระบบนะคะ มุมองศาทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ตัว Wildtrak เขาจะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ติดตั้งระบุรุ่นรถมาให้ที่ฝากระโปรงหน้าแบบนี้ และไฟหน้าที่เห็นนะคะ ว่าเป็นสี smoke นี่คือใช้วิธีการ wrap นะคะทุกคน รุ่นนี้ตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมไฟ LED รูปทรง C clamp ค่ะแอนติดตั้งครอบไฟหน้าให้ จะได้ทำให้ไฟหน้าคันนี้ดูดุดันมากขึ้น และดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ด้วยชายด้านล่างค่ะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ต Victor V2 ค่ะ ชุดชิ้นงานแอนต้องบอกว่าเราใช้วิธีการ wrap ตัวรถทั้งคันก่อนนะคะ แล้วค่อย wrap ชุดชิ้นงานสเกิร์ต Victor แล้วค่อยประกอบเข้ากับตัว body รถ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าถ้าถอดชิ้นสเกิร์ตออกแล้วภายในรถจะเป็นสีตัวรถหรือว่าเป็นสีที่เรา wrap สติกเกอร์นะ เป็นสีเดียวกัน wrap ให้ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ชุดชิ้นงานตัดด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสีเทา Nardo Grey กับสีดำเงานะคะ ทุกคนเว้นไว้ให้ในส่วนของ fog lamp ด้านหน้านะคะ คันนี้ได้ fog lamp เป็น LED ให้ลำแสงสีขาวชายด้านล่างติดคำว่า Victor ให้ด้วยค่ะ ทุกคนเป็นงาน part แท้ เว้นเว้าไว้ให้ในส่วนของห่วงลากจูงคู่หน้า เซ็นเซอร์กะระยะทุกจุด เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้วิธีการครอบเข้าไปนะคะ ด้านข้างนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยจอดเทียบข้างให้ด้วย คันนี้มีระบบถอยจอดเทียบข้างนะคะ ถอยจอดเข้าซองรวมถึง ถอยออกจากซองเทียบข้างนะคะ ชุดสเกิร์ตไม่ได้มีการไปบดบังใด ๆ และติดตั้งเป็นชุดคิ้วล้อ Victor ให้ ชุดคิ้วล้อจะมีกิมมิคที่ตัวชิ้นงานนะคะ ขนาด 4 นิ้วแบบนี้ ใช้วิธีการ ซีลขอบยางนะคะ แบบนี้ทุกชิ้นรอบคัน ไม่มีการซีลซิลิโคนใด ๆ ทั้งนั้น เป็นงาน part ใหม่แล้ว จัดทรงโหลด 2 นิ้วค่ะทุกคนด้วยชุดโหลด Profender ค่ะ ปรับได้ 8 ระดับ ลูกค้าสามารถปรับความสูงได้ตามความต้องการ รวมถึงตามสภาพถนนหรือ การขับขี่ที่ลูกค้าต้องการได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเลือกจัดทรงเป็นล้อเวฟค่ะ สีดำเงาแบบนี้จับคู่มาพร้อมกับยางโตโยต้า Open Country คันนี้ลูกค้าเลือกจัดเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 ขนาด 20 นิ้ว และที่เห็นว่าด้านในได้มีการเปลี่ยนในส่วนของจานเบรกให้นะคะ ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมเซาะร่องสวยงามแบบนี้ นี่คือเบรก Brembo ค่ะทุกคน สีของตัว Brembo คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ สีก็สามารถเลือกได้ request ได้ detail ตัวรถคันนี้จะมีอะไรกันอีก ไปชมเลยด้านข้างใช้บันไดข้างใช้วิธีการ wrap สติกเกอร์ให้ด้วยค่ะ ชิ้นนี้ wrap ทั้งคันเลยค่ะ ต้องบอกว่าดูการเก็บงานนะคะ ทุกจุดละเอียดมากๆเลยค่ะ กระจกมองข้างด้วยนะคะ ทุกคน wrap ให้หมดเลย รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ มีกล้อง 360 องศาด้านข้าง มี blind spot เตือนจุดอับให้ด้วย มือจับก็ใช้วิธีการ wrap เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้สัมผัสเนี่ยเนียนที่สุดค่ะ แต่ว่าในส่วนของเบ้ารองคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นเบ้ารองมือเปิด EVEREST สีดำเงานะคะ เดี๋ยวแอนจะพาชมภายในห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak ว่าเขามีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นอื่นบ้าง อย่างแรกเลยเบาะค่ะ เบาะเขาเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มพร้อมปักคำว่า Wildtrak ที่ตัวรถระบุรุ่นว่านี่คือตัวท็อปสุดนะคะทุกคน และเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่งด้วยค่ะ แบบนี้พรมนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกปูเป็นพรมสีดำเดินด้ายสีทอง ตัวพรมมันมีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แบบนี้เลยเรามาชมส่วนอื่นๆรอบๆคันกัน Panoramic Moonroof นะคะ คันนี้มีให้ตัวนี้จะมีให้เฉพาะรุ่น Titanium Plus ขึ้นไป รวมถึง Wildtrak ยาวถึงแถวที่ 2 เลย และมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB ด้านหลังไว้สำหรับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มมีไฟ Ambient Light มาให้นะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้และยังมาพร้อมกับหน้าจอกลางค่ะ ขนาด 12 นิ้ว หน้าจอเนี่ยเขาเป็นระบบ Sync 4A รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากแล้วใช้งานได้หมดไม่ว่าลูกค้าจะใช้ iPhone หรือว่า Android เนาะและยังมาพร้อมกับ Ford Pass Connect ที่ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ สามารถสั่งสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกรถได้หมดเลยนะคะ รวมถึงเช็คตำแหน่งที่ตั้งของตัวรถ ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่อง น้ำมันในถังคงเหลือทุกอย่างนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระด้วย wireless charge ไร้สาย มีให้แต่ต้องใช้กับโทรศัพท์รุ่นที่รองรับเท่านั้นนะ ช่องเสียบ USB Type A และ Type C ก็มีให้ด้วยนะคะ รวมถึงคันนี้ไฮไลท์ก็คือจะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ 10 speed แบบนี้เลย ซึ่งสามารถปรับเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาได้ เขาจะมีปุ่มบวกลบที่ตัวหัวเกียร์เนาะ และยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ตั้งออโต้โฮได้ด้วย โหมดการขับเคลื่อน คันนี้ก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น 2 High 4 High 4 Low ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลย การใช้งานออฟโรดง่ายมากๆ กดปุ่มนี้ค่ะ i stop นะคะจะอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่อยากใช้สามารถปิดได้นะคะทุกคน และยังมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ที่เขาหน่วงตามความเร็วรถ รวมถึงหน่วงตามโหมดการขับขี่ที่แอนบอกไปด้วยนะคะ ทุกคน พวงมาลัยก็จะเป็นสีดำเย็บด้วยไส้สีด้ายสีส้มไขว้ไปไขว้มาแบบนี้ เพื่อทำให้ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทนมากขึ้นด้วยสังเกตการเย็บนะคะ เขาค่อนข้างพิถีพิถัน การเดินเส้นด้ายของเขาอะค่ะ ละเอียดทุกจุดเลยค่ะทุกคน มี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้าด้วยนะคะ มี multifunction ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และมี multifunction ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัย คันนี้ให้ขนาด 12 นิ้วเลย แล้วก็เป็นดิจิตอล 100%ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วจะต้องเติม AdBlue นะคะทุกคน ส่วน AdBlue เนี่ยก็จะโชว์ที่ตัวหน้าปัดตรงนี้แหละว่า เราตอนนี้เราเหลือ AdBlue อยู่วิ่งได้อีกกี่กิโลเนาะ ใช้งานง่ายมาพร้อมกับระบบสตาร์ทเป็น push start นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้คู่หน้าแบบนี้เลยค่ะแผงประตูก็จะเดินด้วยด้ายสีส้มแบบนี้ค่ะ มีกิมมิคของเขาเป็นเอกลักษณ์ตัวรถเดิมนะคะ คันนี้เป็นสีเทา แต่ว่าทำการ wrap สติกเกอร์ให้เป็นเทาเหมือนกัน แต่ว่าเทา Nardo Grey เนาะ ด้านบนเนี่ย ติดตั้งเป็นชุดคิ้วกันสาดให้ตรงรุ่นนะ เป็นของศูนย์แท้นะคะ แบบนี้เลย รวมถึงราวหลังคาคันนี้ก็ wrap ให้ด้วยค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลัง นี่เป็นสปอยเลอร์ตรงรุ่นของชุดวิกเตอร์ มีไฟเบรกมาให้นะคะ ที่ชุดชิ้นงานแบบนี้ ใช้วิธีการ wrap เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บงานทุกจุดค่อนข้างละเอียดนะทุกคน คาดไฟท้าย EVEREST แบบมีไฟนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบ เพราะว่าทำให้ด้านหลังตัวรถเนี่ย ดูมีกิมมิคมากขึ้นนะคะ เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกจะเป็นลำแสงสีแดง ถ้าถอยหลังจะเป็นแสงสีขาว แต่ถ้าใช้งานปกติไม่มีไฟติดนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ใต้ชุดชิ้นคาดท้าย ด้านหลังมีอะคริลิก Wildtrak ติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้ ภายในห้องโดยสารคันนี้ต้องบอกว่ากว้างมากๆนะคะ เบาะแถวที่ 3 เนี่ยสามารถพับได้เรียบค่ะ แล้วก็เป็นเบาะพับไฟฟ้าด้วย พรมที่แอนปูให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าแอนปูให้เยอะขนาดไหน เยอะขนาดนี้ปูให้ทั้งคันนะคะทุกคน แบบนี้เลย สามารถพับวางของได้นะคะ เบาะแถวที่2เนี่ยจะแยกพับอิสระเป็น 60-40 แถวที่ 3 จะแยกพับเป็น 50-50 แม่แรงล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะ ใช้งานง่ายเวลาจะปิดก็กดจากตรงนี้ ฝาท้ายเป็นโช้คนะคะทุกคนและด้านหลังอีกอย่างหนึ่งที่ติดตั้งให้นี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหลังค่ะ ใช้วิธีการ wrap สติกเกอร์เหมือนกันแล้วก็ part งานแท้นะ จะมีคำว่าวิกเตอร์นะคะ เป็นเพจติดมาให้แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่ที่ชุดชิ้นงานนะคะ เป็นสีโครเมียมและลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มเป็นท่อ HKS ค่ะ ตรงรุ่นนะ แบบนี้เลย อยากจัดทรงนี้เนี่ย สอบถามแอนได้นะคะ inbox เข้ามาได้เลย อยากได้ข้อมูลอยากได้รายละเอียดเร็วๆ ก็ยกหูหาแอนได้ เช่นเดียวกันนะคะ ที่เบอร์ 0985399665 อาจจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ อีกอย่างหนึ่งด้านหลัง เบรกมือไฟฟ้าค่ะ เราเปลี่ยนให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่แอนบอก เป็นของ Brembo เหมือนกันค่ะทุกคน ต้องบอกว่าหล่อและดุดันมากๆเลยคันนี้นะคะ ใครที่มีโครงการใช้รถยนต์ Ford Everest อยู่นะ พลาดไม่ได้ แอนมีลงรีวิวไปค่อนข้างเยอะหลายคลิปมากๆเลย หรือหากอยากขับคันนี้แล้วสามารถสายตรงหาแอนได้เลย แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่นี้ ยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก BD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยเตือนขณะรถออกนอกเลน ซึ่งเขาสามารถจับได้กว้างขึ้น ไม่ได้จับได้แค่เส้นถนนนะ ขอบหญ้าขอบฟุตบาทจับได้หมดเลยค่ะทุกคน ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันลงทางลาดชัน มีมาให้ด้วย ระบบช่วยหักพวงมาลัยขณะเกิดการปะทะแล้วก็ระบบช่วยหยุดรถเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนก็มีมาให้ด้วย เยอะขนาดนี้ช้าไม่ได้แล้วนะคะ อยากทราบรายละเอียดคันนี้ หรือรุ่นย่อยของรุ่น EVEREST ก็มีหลายรุ่น ไม่จำเป็นว่าต้องจิ้มเป็นรุ่นขับ4เท่านั้นถึงจะจัดทรงนี้ได้ จิ้มรุ่นไหนมาก็ได้แอนจัดให้ได้หมดเลยแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย